เจริญพร คุณอภิญญาเอี่ยมอัมพา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีท่านประธานในพิธี รวมทั้ง ลูกหลานหลวงปู่ พระผู้ปราบมารทุกท่านนะ เราก็หลับตา รวมใจของเราไปที่กลางกายนะ นึกน้อมพระเดชพระคุณหลวงปู่ มาไว้ที่กลางกายของเรา มัชฌิมาปฏิปทา แปลว่า ทางสายกลาง คำคำนี้เป็นพระดำรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปรากฏอยู่ในบท ธรรมจักรกับวัตนสูตร มีคำขยายความไว้ว่า มัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลางนี้ คือการปฏิบัติตนไม่สุดโต่งทั้งสองด้าน คือไม่บำเพ็ญ ความทุกข์ ความลำบากทางกาย เรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยค และ ไม่หมกมุ่นอยู่ในกามคุณ ที่เรียกว่ากามสุขาริกานุโยค สองทางสุดโต่งนี้ ไม่เป็นไปเพื่อการบรรลุมรรคผลนิพพาน ให้ปฏิบัติเป็นกลางๆแต่ก็ไม่ได้มีรายละเอียดว่าจะต้อง ปฏิบัติด้วยวิธีการใด จนกระทั่งเมื่อหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปี ที่ผ่านมา พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนี ได้ถือกำเนิดขึ้นด้วยกายเนื้อณแผ่นดินแห่งนี้ ด้วยบารมีธรรมของท่าน เมื่อท่านกำเนิดแล้ว อายุเพียงสิบสี่ปีเท่านั้น บิดาของท่านก็ละสังขาร ท่านต้องรับภารกิจ ในการค้าข้าว แทนบิดาของท่าน เมื่ออายุได้สิบเก้าปี ท่านเกิดธรรมสังเวชณคลองบางนางแท่น ขณะที่ล่องเรือกลับจากการค้าข้าว เกิดธรรมสังเวช ในความยากลำบากในความทุกข์ และความไม่มีสาระของชีวิตการครองเรือน ตัวตั้งตั้งความปรารถนา ว่าอยากจะออกบวช และเมื่ออายุ ยี่สิบสอง ปี ท่านก็ได้ออกบวชตามความปรารถนาของท่าน ณวัดสองพี่น้อง บวชได้สิบสองพรรษาระหว่างนั้นก็ เดินทางไปนาตามสำนักต่างๆ เพื่อศึกษาธรรมะทั้งภาคปริยัติและภาคปฏิบัติ จนเข้าสู่กลางพรรษาที่สิบสอง ได้รับความเพียรด้วยเอาชีวิตเป็นเดิมพันณอุโบสถวัดโบสถ์บนบางคูเวียง จังหวัดนนทบุรี จนกระทั่งได้บรรลุธรรม เข้าถึงพระธรรมกาย เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน จากวันนั้นเป็นต้นมา คำว่ามัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลางนั้น ท่านได้ขยายความไว้ว่า คือการวางใจ ไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เหนือสะดือสองนิ้วมือ เมื่อวางใจได้ถูกส่วน ก็จะผ่านดวงธรรม และกายในกายทั้งหมด สิบแปดกาย ไปถึงกายธรรมพระอรหันต์ ซึ่ง เป็นหนทางไปสู่อายตนะนิพพาน มัชฌิมาปฏิปทาหนทางสายกลาง จึงได้เปิดเผยวิธีการปฏิบัติ ให้หลุดพ้นจากวัฏสงสาร หลุดพ้นจากกองทุกข์ ไปสู่อายตนะนิพพานตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย มหาชนบรรมาเกิดมาในโลกนี้แล้ว ถ้าเกิดมาแล้วได้รู้หนทางไปสู่ มรรคผลนิพพานไปสู่อายตนะนิพพานได้ ได้ชื่อว่าบุคคลนั้นเป็นผู้มีบุญญาลาภอันประเสริฐ เพราะว่าเวลาชีวิตก็มีจำกัด ทรัพยากรที่มีอยู่ ก็จะใช้ไปเพื่อประโยชน์ อย่างยิ่ง คือการบรรลุมรรคผลนิพพาน แม้ในชาตินี้ยังไม่บรรลุ แต่ก็สะสมเป็นอัธยาศัยไปในภพชาติเบื้องหน้า นี่คือพระคุณอันหาประมาณไม่ได้ เป็นประการแรกของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ประการที่สอง เมื่อท่านเข้าถึงแล้วรู้แล้ว ก็ได้สอนได้บอกได้เผยแพร่ วิธีปฏิบัติให้เข้าถึงพระธรรมกาย แก่ ทั้งนักบวชและมหาชนทั้งหลาย มีผู้บรรลุธรรมตามเป็นอันมาก จนกระทั่งถ่ายทอดมาถึงครูอาจารย์ มรัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ซึ่ง ท่านได้ ชื่นชมในทางการนักรบกองทัพธรรมว่า เป็นหนึ่งไม่มีสอง ครูอาจารย์ก็ได้นำความรู้ที่รับการถ่ายทอดจากพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร มาถึงคุณครูแม่ใหญ่ มาถึง ศิษยานุศิษย์ มาเป็นวัดพระธรรมกาย และก็มาขยายไปยังศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั้งภายในและต่างประเทศ ปีนี้ สองร้อยสามสิบเอ็ด ศูนย์สาขาทั่วโลก สมาชิกทั้งพระภิกษุอุบาสกอุบาสิกาที่ทำหน้าที่อยู่ ก็ได้แนะนำวิธีการปฏิบัติให้เข้าถึงพระธรรมกาย ไปสู่ชุมชนทั้งภายในและต่างประเทศทั่วโลก อาจจะกล่าวได้ว่า ทั้งหลายทั้งปวงที่มีมาทั้งหมดนี้ ทั้งวัดพระธรรมกายและศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลก สองร้อยสามสิบเอ็ด ศูนย์สาขานั้น เริ่มต้นณแผ่นดินแห่งนี้ เมื่อ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปีที่แล้ว นี่จึงเป็นพระคุณอันหาประมาณไม่ได้ประการที่สอง ประการที่สามด้วยมหากรุณาธิคุณของท่าน ด้วยญาณทัศนะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเห็นสรรพสิ่งทั้งหลาย โดยเฉพาะเรื่องราวเกี่ยวกับจักรวาล พระองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่า โลกธาตุนั้นมีสามขนาดสามประเภท ประเภทแรกเป็นโลกธาตุโลกธาตุขนาดเล็ก มีจักรวาลอยู่ หนึ่งพัน จักรวาล โลกธาตุขนาดกลาง มีจักรวาลอยู่หนึ่งล้านจักรวาล และโลกธาตุขนาดใหญ่ มีจักรวาลอยู่แสนโกฏจักรวาล ครั้งหนึ่ง พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร เคยให้โอวาทไว้ว่า ตลอดทั่วชมพูทวีป ตลอดทั่ว แสนโกฏจักรวาล และอนันตจักรวาล ไม่มีใครรู้เลยว่าท่านทำอะไรอยู่ ท่านปรารถนา จะรื้อสัตว์ขนสัตว์ทั้งหลาย เข้าสู่นิพพาน ไม่มีเหลืออยู่เลย นี่เป็นมโนปณิธานอันยิ่งใหญ่ ซึ่งไม่มีใครตั้งความปรารถนานี้มาก่อน นี่เป็น พระคุณประการที่สาม ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ท่านฐานะบดีทั้งหลาย แผ่นดินทั่วโลกนั้นมีมากมาย นับเป็นประเทศก็ประมาณ สองร้อยสามสิบห้า ประเทศ แผ่นดินกว้างใหญ่ไพศาลเหล่านั้น พระเดชพระคุณเลือกประเทศไทยเป็นที่ที่กำเนิด และเลือกแผ่นดินผืนนี้เป็นที่กำเนิด ด้วยกายเนื้อของท่าน คุณครูไม่ใหญ่ เคยฝันในฝันเอาไว้ว่า แผ่นดินแห่งนี้มีอดีตการอันยาวนานอันยาวนาน ที่เกี่ยวเนื่องด้วยพระเดชพระคุณหลวงปู่ ในอดีตการอันยาวนานครั้งที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ เคยเกิดเป็นพระราชา สถานที่แห่งนี้ คือโรงทาน ที่พระราชา ได้บำเพ็ญทานบารมี ให้ทานแก่ทั้งบรรพชิตและมหาชนเป็นมาก ท่านจึงเลือกแผ่นดินนี้เป็นที่กำเนิด ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย เวลาชีวิตของเรามีจำกัด แต่ชีวประวัติมโนปณิธาน และ หนทางเข้าสู่นิพพานที่ท่านค้นพบมา ไม่ควรจะมีข้อจำกัด ควรจะ ยั่งยืนยาวนานไม่มีข้อจำกัด เพื่อให้อนุชนในภายหลังเขามาศึกษาชีวประวัติ ศึกษามโนปณิธาน และมาประพฤติปฏิบัติให้เข้าถึงพระธรรมกายภายใน ท่าน ทานบดี ผู้เป็นลูกหลานของคุณของพระเดชพระคุณหลวงปู่ทั้งหลาย ด้วยความสำคัญที่เราได้ทราบเหล่านี้ แม้นท่านทั้งหลาย จะอยู่ไกลแสนไกล บางท่านก็อยู่ถึงเหนือสุดของประเทศ อยู่ใต้สุดของประเทศ บางท่านอยู่ทางประเทศ แม้จะไกลแสนไกลแต่ความไกลเหล่านั้น ไม่เป็นอุปสรรคไม่เป็นเงื่อนไขไม่เป็นข้อจำกัด ของการมาบำเพ็ญ บุญบารมีณสถานที่แห่งนี้ มาเพื่อที่จะประกาศพระคุณอันหาประมาณไม่ได้ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ คณะสงฆ์ขออนุโมทนาสาธุการ ในมหาทานกุศลที่ท่านทานะบริทั้งหลายได้ตั้งใจมากระทำในวันนี้ พร้อมกันนี้คณะสงฆ์จะได้พร้อมใจกันตั้งจิตอธิษฐาน อาราธนาบารมีธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายและพระอรหันตเจ้าทั้งปวง ตลอดจนบารมีธรรมของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย บารมีธรรมของครูอาจารย์รัตนอุบาสิกาอาจารย์ขนนกยูงผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย บารมีธรรมของ หลวงพ่อธรรมชโย รวมทั้งอำนาจทานกุศลที่ท่านทานบดีได้ตั้งใจกระทำไว้แล้วในอดีต และได้กระทำในวันนี้ ขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านี้จงประมวลกันเข้าให้เป็นตบะเดชะภรวปัจจัย ส่งผลดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองปกป้องรักษา ให้ท่านทานบดีทั้งหลายจงเป็นผู้ปราศจากเสียซึ่งสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย อุปัทวันตรายใดๆจะได้มาพ้องผ่าน ให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยืนนานในร่มเงาของพระพุทธศาสนา ให้เจริญยิ่งในอายุ วันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารบริวารสมบัติ ปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยกุศล ขอให้สำเร็จผล ดังกำมลที่มุ่งมา่ปรารถนาไว้ดีแล้ว ตั้งใจไว้ดีแล้วจงทุกประการ อาหนึ่งมาถึงคราวเจริญสมาธิภาวนา ให้มึงตาเห็นธรรมเข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่าย บรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่าย ติดตามหาปู่เจอาจารย์สร้างบารมีไปทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ
สาธุ